หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับภาพของอ้วนเสี้ยวในฐานะตัวประกอบที่แพ้ให้กับโจโฉแล้วก็หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์เลยใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วเรื่องราวของเขามีค่ามากกว่าความพ่ายแพ้ เพราะมันคือกระจกบานใหญ่ที่ส่องให้เราเห็นความผิดพลาดของคนเก่งในยุคปัจจุบันได้อย่างเจ็บแสบที่สุดครับ พอดแคสต์นี้เราจะมาถอดรหัสจิตวิทยากันของคนที่มีพร้อมทุกอย่าง แต่พังเพราะความคิดของตัวเอง เราจะไปดูว่าภาวะคิดวนเวียนจนเสียการใหญ่ มันทำลายชีวิตคนมานักต่อนักได้อย่างไรกันบ้างครับ สิ่งที่คุณจะได้จากคลิปนี้มีอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับ ข้อแรก คุณจะเห็นสัญญาณเตือนภัยว่าเมื่อไหร่ที่ความรอบคอบของคุณกำลังจะกลายเป็นโซ่ตรวนที่ทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าต่อไม่ได้ ข้อที่สอง คุณจะได้วิธีรับมือกับหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานที่มีข้อมูลล้นมือแต่ไม่เคยกล้าเคาะ เพื่อไม่ให้คุณต้องจมไปกับเรือที่มันกำลังจะล่มนะครับ และข้อที่สาม ข้อสุดท้าย ผมจะเผยให้เห็นว่าในโลกที่มีคนเก่งอยู่เต็มไปหมด ทักษะอะไรกันแน่ที่จะตัดสินว่าใครคือผู้ชนะที่แท้จริงในเกมธุรกิจและเกมชีวิตครับ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น ผมขอแอบบอกความลับหนึ่งอย่างไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ในช่วงท้ายคลิป ผมจะเล่าถึงจดหมายลึกลับกองหนึ่ง ที่โจโฉไปพบในค่ายของอ้วนเสี้ยวหลังจากจบสงคราม จดหมายกองนั้นไม่ได้มีแผนการรบอะไรเลยครับ แต่มันคือหลักฐานที่บอกว่าอ้วนเสี้ยวพ่ายแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มรบด้วยซ้ำไปครับ และเชื่อไหมครับว่าถ้าคุณได้รู้ว่าใครเป็นคนเขียนจดหมายพวกนั้น คุณอาจจะต้องหันกลับไปมองเพื่อนร่วมทีมที่นั่งอยู่ข้างๆคุณตอนนี้ใหม่อีกครั้งนะครับ ถ้าคุณพร้อมจะเปลี่ยนความลังเลให้เป็นความเฉียบคมแล้วแล้วก็เราไปเริ่มบทแรกกันเลยครับ ทหารหนึ่งแสนคนยืนรอคำสั่งกลางสายฝน ทรัพยากรในมือล้นจนท่วมแผ่นดิน แต่เจ้านายกลับบอกว่าขอคิดดูก่อนนะ ผลลัพธ์น่ะหรอครับ กองทัพที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ถูกเผาวอดจนเหลือแค่ขี้เถ้าภายในคืนเดียว นี่ไม่ใช่เรื่องของบริษัทสตาร์ทอัพที่เจ๊งเพราะขาดทุน แต่นี่คือความล่มสลายของอ้วนเสี้ยว มหาเศรษฐีที่รวยที่สุดและมีอำนาจมากที่สุดในสามก๊ก ชายที่ควรจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กลับพ่ายแพ้ให้กับศัตรูที่มีกำลังน้อยกว่าถึง ห้า เท่า ถ้าอ้วนเสี้ยวเป็น ซี อี โอ ในยุคนี้ เขาคือหัวหน้าประเภทที่มี Big Data เต็มหน้าจอ มีที่ปรึกษาจบ เอ็ม บี เอ ล้อมหน้าล้อมหลัง แต่พอโอกาสทองมาถึง เขากลับปล่อยให้มันหลุดมือไป เพียงเพราะโรคระบาดทางจิตวิทยาที่ชื่อว่า Analysis Paralysis หรือภาวะข้อมูลท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด เขาคือตัวแทนของคนที่วิเคราะห์ทุกอย่างจนไม่ได้ทำอะไรเลย กลัวความเสี่ยงจนกลายเป็นความเสี่ยงที่มันใหญ่ที่สุด และการที่เขาไม่กล้าฟันธง ไม่ได้ฆ่าแค่ตัวเขาเอง แต่มันทำลายความเชื่อใจของลูกน้องที่เก่งที่สุดจนองค์กรพังพินาศจากข้างใน ทำไมคนที่มีพร้อมทุกอย่างถึงล้มเหลวได้รุนแรงขนาดนี้ และถ้าวันนี้คุณกำลังทำงานให้กับหัวหน้าที่เด็ดขาด ไม่เท่ากับครึ่งหนึ่งของสิ่งที่คุณทุ่มเทลงไป คุณจะรับมืออย่างไรครับ คลิปนี้เราจะไปแกะรอยจิตวิทยาเบื้องหลังความพ่ายแพ้ของยักษ์ใหญ่ใจปลาซิว ที่หนังสือเรียนประวัติศาสตร์ไม่เคยสอน แต่คนทำธุรกิจและหัวหน้างานยุคใหม่ต้องฟังนะครับ ถ้าคุณไม่อยากเดินตามรอยความพินาศของอ้วนเสี้ยว เราต้องเปิดเรื่องด้วยความเหนือของอ้วนเสี้ยวกันก่อนครับ เขาไม่ใช่คนธรรมดาแต่เป็นลูกท่านหลานเธอจากตระกูลขุนนางเก่าแก่ ที่รับใช้แผ่นดินมาถึงสี่ชั่วอายุคน ในยุคนั้นไม่มีใครมีบารมีและขุมกำลังเกินหน้าเขาอีกแล้วครับ อ้วนเสี้ยวครอบครองดินแดนที่มั่งคั่งที่สุด มีเสบียงกลางพูนคลัง และมีทหารในมือมากที่สุดจนใครๆก็ฟันธงว่า คนนี้แหละคือว่าที่ฮ่องเต้คนต่อไป เขาเปรียบเหมือนตัวเต็งที่มีแต้มต่อเหนือกว่าทุกคนในกระดานอำนาจนี้ครับ และก่อนที่เราจะไปดูจุดจบที่น่าอนาถของชายผู้นี้กัน ผมอยากให้คุณลองนึกถึงพฤติกรรมเล็กๆอย่างหนึ่งของอ้วนเสี้ยวไว้ให้ดีนะครับ พฤติกรรมที่ดูเหมือนคนรอบคอบที่ชอบรับฟังทุกคน แต่เชื่อไหมครับว่าเจ้านิสัยที่ดูเหมือนจะเป็นข้อดีนี่แหละครับ คือระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่มันจะย้อนกลับมาทำลายทุกอย่างที่เขาสร้างมากับมือในตอนท้ายคลิปครับ แต่ทำไมเรื่องดีๆถึงกลายเป็นเรื่องร้ายได้ล่ะ เรามาดูที่ต้นตอกันก่อนครับ ในช่วงต้นคลิปผมเกริ่นไปแล้วว่าอ้วนเสี้ยวเนี่ยเพียบพร้อมมากครับ แต่ในความเพียบพร้อมนี่แหละครับ มันแฝงไว้ด้วยโลกกลัวความผิดพลาด ในเชิงจิตวิทยาปัจจุบัน คนที่มีต้นทุนชีวิตสูง และมีหน้ามีตาในสังคมอย่างอ้วนเสี้ยวเนี่ย มักจะตกหลุมพรางที่เรียกว่าการยึดติดกับความสมบูรณ์แบบ เขาไม่ได้มองว่ากองทัพที่มีนับแสนคืออาวุธสำหรับเผด็จศึกนะครับ แต่เขามองมันคือสมบัติที่ต้องรักษาไว้ห้ามมีรอยขีดข่วน คุณเคยเห็นหัวหน้างานหรือผู้บริหารที่มัวแต่กังวลเรื่องภาพลักษณ์ไหมครับ จนไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรที่แปลกใหม่ เขาจะมัวแต่ประชุมและประชุมอีก ตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีก เพราะกลัวว่าถ้าพลาดไปเพียงนิดเดียว ชื่อเสียงที่สะสมมาจะป่นปี้เอา อ้วนเสี้ยวคือต้นแบบของคนเหล่านั้นครับ เขาไม่ได้ใช้ความมั่งคั่งมาสร้างโอกาส แต่ใช้มันเป็นกำแพงขังตัวเองเอาไว้ ในขณะที่สถานการณ์รอบด้านกำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว อ้วนเสี้ยวยังคงหมกมุ่นอยู่กับการรวบรวมความเห็น เขาถามที่ปรึกษาคนนี้ที คนนั้นที เพื่อหาทางเลือกที่มันปลอดภัยที่สุด ซึ่งในโลกของความเป็นจริงเนี่ย การตัดสินใจที่ปลอดภัยที่สุดในวันนี้ อาจจะกลายเป็นการตัดสินใจที่มันอันตรายที่สุดในวันหน้าได้เสมอครับ เพราะความล่าช้าเพียงเสี้ยววินาที มันคือการเปิดช่องว่างให้คู่แข่งที่มีความเด็ดขาดมากกว่า เดินเครื่องเข้าขยี้ได้ทันที และนี่คือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมครับ เพราะในบรรดาคำแนะนำนับร้อยที่ถาโถมเข้าหาเขา มีอยู่เพียงประโยคเดียวจากลูกน้องคนหนึ่งที่บอกความจริงที่เจ็บปวดที่สุด แต่เจ้าของตระกูลผู้สูงส่ง อย่างเขากลับเลือกที่จะมองข้ามมันไปเพื่อรักษาหน้าตาของตัวเอง คำเตือนนั้นคืออะไร และทำไมการตัดสินใจปฏิเสธเพียงครั้งเดียวในห้องประชุมวันนั้น ถึงส่งผลให้คลังเสบียงที่ใหญ่ที่สุดของเขาถูกเผาวอดวายจนกลายเป็นเถ้าถ่านในเวลาต่อมา เราจะไปหาคำตอบกันในบทต่อไปครับ เมื่อห้องประชุมของผู้นำกลายเป็นสมรภูมิของการเมืองภายใน จากเมื่อกี้เราพูดถึงคำเตือนที่ถูกมองข้ามกันใช่ไหมครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น เราต้องมาดูสภาพห้องประชุมของอ้วนเสี้ยวกันก่อน เพราะนี่คือต้นตอของความชิบหายที่คนทำงานยุคนี้เห็นแล้วต้องร้องยีครับ เพราะมันคือฝันร้ายของการทำงานเป็นทีมอย่างแท้จริง อ้วนเสี้ยวไม่ได้ขาดคนเก่งนะครับ แต่ในสภาของเขามียอดนักวางแผนที่มองขาดทุกยุทธศาสตร์อย่างเตียนห้องและจกสิว แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เลี้ยงพวกที่เก่งแต่ประจบสอพลอและขัดแข้งขัดขาคนอื่นเอาไว้ด้วย คุณลองจินตนาการดูนะครับ เมื่อเกิดปัญหาหนึ่งอย่าง แทนที่ผู้นำจะรวบรวมข้อมูลเพื่อหาทางออกที่มันดีที่สุด อ้วนเสี้ยวกลับปล่อยให้ห้องประชุมมันกลายเป็นเวทีประลองฝีปาก คนหนึ่งจะบุก คนหนึ่งจะถอย คนหนึ่งบอกให้รอ อีกคนก็บอกให้ลุย แทนที่ข้อมูลจะเยอะๆ จะช่วยกันให้ตัดสินใจได้ง่ายๆ แต่มันกลับทำให้เกิดสภาวะสมองล้าจากการที่ข้อมูลมันท่วมหัว จนหาจุดสรุปไม่ได้ ในมุมมองของการบริหารปัจจุบัน สิ่งที่อ้วนเสี้ยวทำคือการพยายามที่จะเอาใจทุกคน หรือการสร้างความเห็นพ้องแบบหลอกๆ เขาคิดว่าการรับฟังทุกฝ่ายคือประชาธิปไตยและการเป็นหัวหน้าที่ดี แต่จริงๆ แล้วมันคือการหนีความรับผิดชอบครับ เพราะเมื่อคุณไม่กล้าเคาะว่าจะเอาทางไหน สุดท้ายคุณก็จะถูกกระแสของคำพูดที่เสียงดังลากคุณไป และนี่คือบทเรียนสำคัญสำหรับคนที่เป็นหัวหน้า การที่มีที่ปรึกษาเก่งๆ เป็นเรื่องดี แต่ถ้าคุณไม่มีบรรทัดฐานที่ชัดเจนในใจ ข้อมูลเหล่านั้นก็จะกลายเป็นขยะที่มาสกัดกั้นการตัดสินใจของคุณทันที เมื่อลูกน้องเห็นว่าหัวหน้าไม่มีทิศทาง สิ่งที่ตามมาก็คือการเมืองในออฟฟิศครับ ทุกคนจะเลิกมองผลประโยชน์ของส่วนรวม และหันมาแข่งกันว่าใครจะพูดให้หัวหน้าถูกใจได้มากกว่ากัน เพื่อเอาตัวรอด ความน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ท่ามกลางเสียงเถียงกันจนหูดับตับไหม้เนี่ย มีที่ปรึกษาคนหนึ่งที่แอบเก็บความแค้นไว้ในใจ เพราะเขาเสนอความจริง แต่ถูกอ้วนเสี้ยวตอกหน้ากลับด้วยคำพูดที่มันรุนแรงเพียงเพราะมันพูดไม่เข้าหู จำคนนี้ไว้ให้ดีนะครับ เพราะความแค้นจากการถูกหักหน้าในห้องประชุมวันนั้น จะกลายเป็นกุญแจสำคัญที่เขาใช้เปิดประตูเมืองให้ศัตรู และนำไปสู่แผนการลอบเผาคลังเสบียงที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สามก๊ก คุณคิดว่าความโกรธของคนเพียงคนเดียวจะทำลายกองทัพนับแสนได้จริงหรือครับ และในบทถัดไปเราจะมาดูว่าโอกาสทองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมาวางอยู่ตรงหน้า อ้วนเสี้ยวกลับยอมแลกมันกับเรื่องส่วนตัวที่ไม่มีใครคาดคิด อะไรคือสิ่งสำคัญกว่าชัยชนะของสงครามสำหรับชายผู้นี้ เราไปหาคำตอบกันครับ คุณเคยได้ยินคำว่าโอกาสทองมักจะมาในเวลาที่เราไม่พร้อมไหมครับ ในบทนี้ผมจะพาคุณไปดูเหตุการณ์ที่น่าเหลือเชื่อที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ เมื่อศัตรูตัวฉกาจอย่างโจโฉเปิดช่องโหว่ขนาดใหญ่ทิ้งไว้ให้ขยี้ถึงหน้าบ้านเป็นเวลาสามวันเต็มๆ แต่มหาเศรษฐีอย่างอ้วนเสี้ยวกลับปฏิเสธโอกาสนั้นเพียงเพราะเหตุผลที่ฟังแล้วจะร้องฮะออกมาดังๆเลยครับ และเชื่อไหมครับว่าความลังเลในสามวันนี้แหละคือจุดเริ่มต้นทำให้เขาต้องสูญเสียทุกอย่างไปในอีกสามปีข้างหน้า อะไรคือสิ่งที่เขาเลือกแลกกับชัยชนะระดับแผ่นดิน โจโฉยกทัพไปทิศตะวันออกทิ้งฐานที่มั่นไว้ข้างหลังอย่างว่างเปล่าครับ ในตอนนั้นโจโฉกำลังตกที่นั่งลำบากที่สุด เขาต้องยกทัพไปปราบเล่าปี่ทิ้งหลังบ้านให้ว่างเปล่าไร้การป้องกัน นี่คือจังหวะที่มันสวยงามที่สุดที่อ้วนเสี้ยวจะยกทัพเข้ายึดหัวใจหลักของศัตรูได้โดยไม่ต้องออกแรงมากครับ ที่ปรึกษาอย่างเต็นห้องถึงกับต้องมาคุกเข่าอ้อนวอนว่านายท่านนี่คือโอกาสเดียวในชีวิตถ้าพลาดครั้งนี้ไปจะไม่มีครั้งหน้าอีกแล้วนะ ในโลกธุรกิจปัจจุบันเราเรียกสิ่งนี้ว่าต้นทุนค่าเสียโอกาสครับ หลายครั้งที่ผู้นำมัวแต่รอให้ข้อมูลครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือรอให้สถานการณ์ทุกอย่างมันราบรื่นก่อนถึงจุดเริ่มลงทุน แต่ในความเป็นจริงจังหวะทองมักจะมีหน้าต่างเวลาที่มันสั้นมาก เหมือนกับหุ้นที่มันกำลังจะพุ่งครับ หรือเทรนด์โลกที่มันกำลังจะเปลี่ยน ถ้าคุณมัวแต่พูดว่าขอคิดดูก่อน หรือรออีกนิดนะ หน้าต่างบานนั้นมันจะปิดลงทันทีครับ และสิ่งที่คุณเสียไปไม่ใช่แค่กำไร แต่มันคืออนาคตของทั้งองค์กร แต่รู้ไหมครับว่าอ้วนเสี้ยวตอบกลับมาว่าอะไร เขาบอกว่าลูกชายข้ากำลังป่วย ข้าไม่มีกระจิตกระใจจะสั่งการทัพ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดครับ ผู้นำกองทัพนับแสน ปฏิเสธการชี้ชะตาแผ่นดิน เพราะอารมณ์ส่วนตัวเหนือเหตุผลส่วนรวม นี่คือบทเรียนราคาแพงเรื่องการจัดลำดับความสำคัญ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ต้องแยกให้ออกระหว่างเรื่องที่สำคัญต่อความรู้สึกกับเรื่องที่สำคัญต่อเป้าหมาย อ้วนเสี้ยวสอบตกข้อนี้อย่างรุนแรงครับ เขาปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมาปิดตาจนมองไม่เห็นพายุลูกใหญ่ที่กำลังก่อตัวขึ้นจากความใจดีของตนเอง ความน่ากลัวของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่เขาไม่ได้บุกนะครับ แต่อยู่ที่ว่าเมื่อโจโฉรู้ข่าวว่าอ้วนเสี้ยวไม่ยอมยกทัพมาเพียงเพราะเรื่องลูกป่วย โจโฉไม่ได้รู้สึกขอบคุณนะครับ แต่เขากลับหัวเราะเยาะและพูดประโยคนึงออกมา ซึ่งประโยคนั้นคือคำทำนายถึงจุดจบของอ้วนเสี้ยวได้อย่างแม่นยำที่สุดครับ โจโฉพูดว่าอะไร และทำไมการตัดสินใจใจดีผิดเวลาครั้งนี้ ถึงทำให้ลูกน้องที่ซื่อสัตย์ที่สุดเริ่มมองหาบ้านหลังใหม่เพื่อความอยู่รอด เราไปดูความแตกแยกที่กูไม่กลับกันครับ คุณเคยอยู่ในที่ทำงานที่คนเก่งแทบไม่มีที่ยืน แต่คนประจบสอพอกลับเจริญรุ่งเรืองไหมครับ ในบทนี้เราจะไปดูผลกระทบที่มันรุนแรงที่สุดของการที่หัวหน้าอย่างอ้วนเสี้ยวไม่กล้าตัดสินใจ เพราะมันไม่ได้ทำให้งานล่าช้าอย่างเดียวนะครับ แต่มันกำลังฆ่าจิตวิญญาณของคนทำงานเก่งๆให้ตายลงไปทีละคนทีละคนครับ ที่ปรึกษาฝั่งหนึ่งทำหน้าเซ็งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งกำลังซุบซิบนินทาเป่าหูอ้วนเสี้ยวกันอยู่ ในกองทัพของอ้วนเสี้ยวมีกลุ่มคนที่เรียกว่ายอดฝีมืออยู่เต็มไปหมดครับ แต่ปัญหามันคืออ้วนเสี้ยวไม่เคยเคาะให้ชัดเจนว่าจะเอาอะไรอย่างไร กลุ่มคนเหล่านี้เริ่มหันมาฟาดฟันกันเองครับ เพื่อแย่งชิงความโปรดปรานแทนที่จะเอาพลังไปสู้กับศัตรู พวกเขาเสียเวลาไปกับการเลื่อยขาเก้าอี้กันเองภายใน และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงครับ เมื่อเตียนห้องที่ปรึกษาที่พูดความจริงอย่างตรงไปตรงมา เตือนว่าอย่าเพิ่งบุก อ้วนเสี้ยว กลับโกรธและสั่งขังเขาไว้เพียงเพราะมันขัดหู ส่วนพวกที่รู้ใจหัวหน้าและคอยพูดแต่สิ่งที่หัวหน้าอยากฟัง กลับได้รับการปูนบำเหน็จรางวัลอย่างงาม ในโลกการทำงานปัจจุบัน เราเรียกภาวะนี้ว่า ความพินาศของความปลอดภัยทางจิตใจ และเมื่อไหร่ก็ตามที่หัวหน้าสร้างวัฒนธรรมแบบว่า การพูดความจริงมีราคาที่ต้องจ่าย คนเก่งจะเริ่มเข้าสู่สภาวะทำงานไปวันๆแบบไร้ใจครับ พวกเขาจะเลิกเสนอไอเดีย เลิกทักท้วง และปล่อยให้บริษัทเดินลงเหวไปเลย พอรู้ว่าพูดไปก็เจ็บตัวเปล่าๆ ที่ร้ายกว่านั้นคือ เมื่อหัวหน้าไม่ชัดเจน มันจะเกิดการแบ่งพรรคแบ่งพวก ต่างคนต่างกักตุนข้อมูลไว้กับตัวเอง เพื่อใช้เป็นอาวุธทำลายฝ่ายตรงข้าม มากกว่าจะใช้เพื่อช่วยให้บริษัทชนะ การเมืองในที่ทำงานของอ้วนเสี้ยวจึงเปรียบเสมือนปลวกที่มันแทะกินเสาบ้านจากข้างใน รอแค่พายุลูกใหญ่พัดมาทีเดียว ทุกอย่างก็พร้อมจะถล่มลงมาทันที และนี่คือจุดพีคครับ มีที่ปรึกษาคนหนึ่งชื่อว่าเผาอยู่ เขาเป็นคนกุมความลับเรื่องเส้นเลือดใหญ่ของกองทัพอ้วนเสี้ยวไว้ทั้งหมด แต่เพราะความขัดแย้งภายในและการที่เขาถูกใส่ร้ายจากเพื่อนร่วมงาน จนอ้วนเสี้ยวไม่ยอมรับฟังเขาอีกต่อไป ความคับแค้นใจนี้เองทำให้เขาตัดสินใจทำสิ่งที่อ้วนเสี้ยวต้องจดจำไปชั่วชีวิต เขาไม่ได้แค่วิ่งหนีไปเฉยๆนะครับ แต่เขาหอบเอากุญแจสำคัญที่จะชี้ชะตาว่าใครจะได้ครองแผ่นดินไปมอบให้กับโจโฉถึงค่ายเลย กุญแจดอกนั้นคืออะไร และทำไมการตัดสินใจทรยศของคนเพียงคนเดียว ถึงสามารถเผาคลังเสบียงที่เลี้ยงคนได้นับแสนให้หายไปได้ในพริบตา ในบทต่อไปเราจะไปดูจุดจบของยักษ์หลับในสมรภูมิกัวต๋อ สมรภูมิที่พิสูจน์ว่าต่อให้คุณมีกองทัพใหญ่แค่ไหน แต่ถ้าข้างในมันเน่าเฟะ คุณไม่มีวันชนะครับ เรามาถึงจุดที่ทุกคนรอคอยกันแล้วครับ สมรภูมิที่ชื่อว่ากัวต่อ จุดเปลี่ยนสำคัญที่มันพิสูจน์ว่าต่อให้คุณมีกองทัพนับแสนหรือมีเงินทุนมหาศาลแค่ไหน แต่ถ้าผู้นำขาดความเด็ดขาดในวินาทีวิกฤต ทุกอย่างก็คือศูนย์ครับ จำที่ปรึกษาที่ชื่อว่าเขายูที่ผมเล่าให้ฟังในบทที่แล้วได้ไหมครับ หลังจากที่เขาถูกอ้วนเสี้ยวตะเพิดออกมา เขาหอบเอาความลับสุดยอดไปหาโจโฉในสภาพที่มันน่าเวทนามากครับ และความลับนั้นคือพิกัดคลังเสบียงที่อัวเจ๋า ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจและเส้นเลือดใหญ่ที่เลี้ยงทหารนับแสนของอ้วนเสี้ยวเอาไว้ เมื่อโจโฉรู้ข่าว เขาไม่รอช้าแม้แต่วินาทีเดียวครับ เขาไม่ได้เรียกประชุมบอร์ดบริหารเพื่อถามความเห็นใคร เขาไม่ได้รอเอกสารยืนยันความถูกต้อง แต่เขาตัดสินใจเสี่ยงทั้งหมดที่มีนำทัพบุกไปเผาคลังเสบียงด้วยตนเองทันที ตัดภาพมาที่ฝั่งอ้วนเสี้ยวครับ เมื่อรู้ข่าวว่าคลังเสบียงถูกโจมตี แทนที่จะรีบส่งทัพไปช่วยอย่างเร่งด่วน เขากลับมานั่งเถียงกับที่ปรึกษาในกระโจมอีกครั้ง ฝั่งหนึ่งบอกให้รีบไปช่วยเสบียง อีกฝั่งบอกว่าให้ฉวยโอกาสนี้บุกค่ายหลักโจโฉแทน สุดท้ายด้วยความที่อยากจะได้ทั้งหมด อ้วนเสี้ยวเลยตัดสินใจครึ่งๆกลางๆครับ แบ่งทัพไปสองทาง ผลคือพ่ายแพ้ยับเยินทั้งสองทางครับ ในโลกการทำงานยุคปัจจุบัน นี่คือบทเรียนที่มันเจ็บปวด เรื่องความรวดเร็วในการปรับตัวครับ หลายองค์กรใหญ่ที่ล่มสลายไม่ใช่เพราะไม่มีแผนการที่ดี แต่เป็นเพราะเมื่อวิกฤตมาถึง พวกเขายังติดอยู่กับขั้นตอนเดิมๆ ยังต้องรอการอนุมัติหลายขั้นตอน ในขณะที่คู่แข่งขนาดเล็กแต่มีความคล่องตัวสูงกว่า ได้เดินเครื่องขยี้จุดอ่อนของคุณไปเรียบร้อยแล้ว การบริหารความเสี่ยงไม่ใช่การไม่เสี่ยงเลยนะครับ แต่มันคือการรู้ว่าเมื่อไหร่ต้องเลือกรักษาหัวใจหลักเอาไว้ให้ได้ อ้วนเสี้ยวพยายามจะรักษาทั้งหน้าตาและชัยชนะ จนสุดท้ายไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่ทางถอยครับ กองทัพนับแสนแตกพ่ายเพียงชั่วข้ามคืน อ้วนเสี้ยวต้องหนีเอาตัวรอดในสภาพที่แทบจะไม่เหลือเกียรติยศ แต่ความน่าสนใจมันอยู่หลังจากนั้นครับ เมื่อโจโฉเดินเข้าไปในกระโจมที่พักของอ้วนเสี้ยว เขาไม่ได้เจอแค่ทรัพย์สมบัติ แต่เขาไปเจอหีบใบหนึ่งครับ ที่เก็บจดหมายลับเอาไว้มากมาย และจดหมายในหีบนั่นเองครับ คือสิ่งที่โจโฉถึงกับต้องหลั่งน้ำตา และเป็นบทสรุปที่บอกเราว่า ความภักดีในองค์กรที่หัวหน้าไม่เด็ดขาดนั้น มีค่าเท่ากับศูนย์ครับ จดหมายเหล่านั้นใครเป็นคนเขียน และเนื้อหาในนั้นบอกอะไรเกี่ยวกับคนใกล้ตัวที่เราไว้ใจที่สุด บทสุดท้ายเราจะไปดูวิธีเอาตัวรอด และบทสรุปของจดหมายลับที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อที่ทำงานไปตลอดกาลครับ หลังจากกองทัพนับแสนของอ้วนเสี้ยวพังทลายลง โจโฉเดินเข้าไปในกระโจมที่พัก และพบกับหีบจดหมายกองใหญ่ที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปครับ เชื่อไหมครับว่าในนั้นไม่ได้มีแค่แผนการรบนะครับ แต่มีจดหมายจากคนของโจโฉเองที่แอบส่งหาอ้วนเสี้ยวเพื่อขอเข้าพวก ทำไมคนฝั่งผู้ชนะถึงแอบไปภักดีกับคนอย่างอ้วนเสี้ยว คำตอบมันง่ายมากครับ เพราะตอนนั้นอ้วนเสี้ยวดูรวยกว่า ดูมั่นคงกว่า แต่นี่คือบทเรียนที่มันเจ็บปวดที่สุดครับ ความรวยไม่ได้ช่วยให้คนรู้สึกปลอดภัยเท่ากับความเด็ดขาด เมื่อผู้นำไม่กล้าเคาะทิศทาง ลูกน้องเก่งๆ ก็จะเริ่มมองหาทางหนีทีไล่เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง แล้วถ้าวันนี้คุณต้องทำงานกับหัวหน้าที่มีข้อมูลเยอะแต่ไม่เคยฟันธง เหมือนอ้วนเสี้ยวนะครับ คุณจะทำอย่างไรไม่ให้ตัวเองต้องพังไปพร้อมกับองค์กร นี่คือสามวิธีเอาตัวรอดที่ใช้ได้จริงครับ ข้อแรก อย่าถามว่าเอาไงดี แต่ให้ถามว่าจะเลือกกอหรือขอครับ คนแบบอ้วนเสี้ยวกลัวความรับผิดชอบจากการตัดสินใจที่มันผิดพลาด ดังนั้นอย่าส่งปัญหาไปให้เขาคิดต่อ แต่ให้ส่งทางเลือกพร้อมข้อดีข้อเสียไปให้เขาเคาะ เพราะการลดความซับซ้อนข้อมูลจะช่วยให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้น และลดภาวะวิเคราะห์วนเวียนลงได้ครับผม ข้อที่สอง บันทึกราคาของการรอคอย ถ้าหัวหน้าบอกว่าขอคิดดูก่อน ให้คุณลองทำบันทึกสั้นๆว่าการรอครั้งนี้ทำให้บริษัทเสียโอกาสเป็นเงินเท่าไหร่ หรือเสียเปรียบคู่แข่งตรงไหนบ้าง ทำให้เขาเห็นว่าการไม่ตัดสินใจก็มีราคาที่ต้องจ่ายเช่นกันครับ และบางครั้งมันแพงกว่าการตัดสินใจผิดเสียอีก ข้อที่สาม รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพอ หากคุณพยายามช่วยเต็มที่แล้ว แต่หัวหน้ายังคงเลือกจะฟังแต่คนประจบ และขังคนเก่งไว้ในกรง เหมือนที่อ้วนเสี้ยวทำกับเตียนห้อง คุณต้องเริ่มมองหาบ้านหลังใหม่ครับ เพราะผู้นำที่ไม่กล้าตัดสินใจในวันนี้ คือผู้นำที่จะพาคุณไปตายในสมรภูมิวันหน้าครับ สุดท้ายนี้ เรื่องราวของอ้วนเสี้ยวสอนให้เรารู้ว่า การมีต้นทุนชีวิตที่สูง หรือมีข้อมูลในมือมหาศาล ไม่ได้เป็นหลักประกันของความสำเร็จเลยครับ แต่ความกล้าที่จะเลือกและรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ต่างหากนะครับ คือคุณสมบัติเดียวที่แยกผู้นำที่แท้จริงออกจากคนธรรมดา อ้วนเสี้ยวเสียชีวิตลงด้วยความตรอมใจในเวลาต่อมา ไม่ใช่เพราะเขายากจนลงนะครับ แต่เพราะเขาตระหนักได้ในวันที่สายไปว่า ความลังเลของเขาได้ทำลายความศรัทธาที่ลูกน้องมีให้จนหมดสิ้น แล้วคุณล่ะครับ ในชีวิตการทำงานของคุณเคยเจอเหตุการณ์ที่มีความลังเลทำพิษจนเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่บ้างไหมครับ หรือมีวิธีรับมือหัวหน้าที่ไม่กล้าตัดสินใจแบบไหนที่อยากแชร์บ้างไหม คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ และถ้าคุณชอบการถอดบทเรียนประวัติศาสตร์ผ่านมุมมองจิตวิทยาแบบนี้ ฝากกดไลค์ แชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เราจะได้ไม่พลาดกันในรอบต่อไปนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ทุกท่านฟังผมจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบายครับ